ขั้นตอนการซื้อตั๋วโดยใช้ Promotion Code ขั้นตอนแรกเข้าไปที่เว็บ skyfun dot vietjetair dot com จากนั้นเลือกไปที่ Round Trip หรือไปกลับ และกรอกข้อมูลการเดินทาง โดยการเริ่มจากการเลือกจังหวัดต้นทางและจังหวัดปลายทาง กรอกวันที่เดินทาง และจำนวนผู้โดยสาร เมื่อเรียบร้อยแล้วนำ Promotion Code ที่ได้กรอกลงในช่อง Promo Code และคลิกขั้นตอนต่อไปค่ะ คลิกที่ Eco Flight ทั้งขาไปและขากลับ เมื่อกดตามขั้นตอน ราคาจะปรับเป็นราคาโปรโมชั่นโดยอัตโนมัติ ขั้นตอนต่อไปกรอกรายละเอียดของข้อมูลผู้โดยสารของท่านให้ครบถ้วนค่ะ ท่านสามารถเลือกบริการเสริมอื่นๆ เช่น เลือกที่นั่งผู้โดยสาร เพิ่มน้ำหนักกระเป๋า เลือกอาหารสำหรับทานบนเครื่องบินได้ที่ขั้นตอนนี้ค่ะ ในขั้นตอนสุดท้าย เมื่อเช็คว่าข้อมูลทั้งหมดถูกต้องแล้ว ทำการเลือกช่องทางการชำระเงิน เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นขั้นตอนการจองตั๋วค่ะ โดยการซื้อตั๋วจะต้องเป็นไปตามเงื่อนไขตามนี้ค่ะ แล้วมาบินกับเรา Vietjet Air นะคะ